สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งค่ะนะคะ แล้ววันนี้เอมมี่จะพามาอัปเดตสต็อกรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ มีรุ่นไหนน่าใช้งาน มีคันไหนที่โดนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวไปไล่ชมกันเลยนะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ของเรานะลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ และที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.49%ค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับใครท่านใดชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ อยากปรึกษาอยากสอบถามหรืออยากทราบรายละเอียดตัวรถคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมคันแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะตัวนี้นะคะเป็น Isuzu Mu X ค่ะ เครื่องยนต์ 1.9 DVD รถปี 2018.19 สีขาวค่ะคันนี้นะ ราคา 719,000 บาท ราคาถูกมากๆนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 12,000 บาท ตลอดสัญญานะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะ เป็นตัว 1.9 DVD สภาพสวยนะคะ ประวัติชนหนักไม่มีนะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่แสนกลางๆนะคะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ แล้วคันนี้นะคะตรวจ สภาพตัวรถไปถึงเกือบ 300 รายการนะคะ ซึ่งลูกค้านะสามารถ สแกน QR code นะคะตรวจสอบได้เลยค่ะนะคะคันนี้นะราคาตั้งขายอยู่ที่ 719,000 บาท 719,000 บาทจากลูกค้าจ๋าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu X คันนี้ เพียงแค่รายได้อยู่ที่ 25,000 บาทก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะสวยๆค่ะพี่รถมือเดียวป้ายแดงนะ รถปลดนะคะ รถปลดระวางรถบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคันมีเล่มจริงแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยที่เพชรยนต์นะสำหรับตัวนี้ผ่อนแค่12,000ปี 18.19 ไมล์แสนกลางๆ สนใจก็ inbox ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะ Isuzu Mu X อีกเช่นเคยค่ะนะคะรถปี 2022 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 30,000 โล ไมล์น้อยมากๆค่ะ คันนี้ไมล์30,000 ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 15,000 บาทนะ ราคาตั้งขาย 879,000 นะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New ปี 2022 ไมล์น้อยมากๆนะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะป้ายทะเบียน 752 กรุงเทพ นะคะ ได้ป้ายเลขทะเบียน 3 ตัว ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานค่ะ สภาพตัวรถสีขาวนะ รถสวยๆเหมือนกันคันนี้ ได้ไมล์น้อยได้ความสดค่ะ สภาพตัวรถภายในนะคะ คันนี้เป็นตัว Low นะพี่นะ ตัวเริ่มต้น นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นออปชันที่ได้มาก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอ touch screen นะคะ พร้อมกล้องถอย ตัวแอร์นี่เป็นแอร์ระบบปรับมือนะคะแอร์ manual นะพี่นะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ มีเบรกโฮออโต้โฮให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Low คันนี้ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะได้ปี 22 นะคะแต่ได้ราคาที่ถูกนะ 800,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดง 2.49% ค่ะนะคะสวยๆอีกหนึ่งคันสำหรับตัวนี้ค่ะเผื่อใครท่านใดสนใจนะคะมาลองขับกันได้นะมาลองชมลองขับกันได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพมาหาน้องเอมมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะไม่มีวันหยุดนะสำหรับรถคันนี้ราคานี้เลยค่ะนะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 1.9 879,000 บาทปี 22 สีขาวคันนี้นะคะ สามารถทัก inbox โทรมาได้เลยนะคะเรามีคลิปรีวิวทุกคันแล้วนะคะนะเดี๋ยวเอมมี่ส่งคลิปรีวิวเต็มๆให้สำหรับใครที่สนใจคันไหนนะคะแล้วคันนี้เป็น Fortuner ค่ะนะคะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.8 ตัว V Sigma 4 ขับ 4 สีบรอนซ์เงินค่ะรถปลดระวางนะตัวรถสวยงามมากๆเลขไมล์ 90,000 โล ราคา 899,000 บาทนะคะรถปี 2018.19 นะนี่สวยๆเลยสีบรอนซ์นะคะ ดูภายในสำหรับภายในคันนี้ two-tone ดำสลับกับตัวสีส้มชามัวนะคะ ออปชั่นครบจัดเต็มแล้วนะคะตัว Cruise Control Paddle Shift มีมาให้นะคะแล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen กล้องมองหลัง Navigator อะไรพวกนี้มีให้หมดเลยแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ นะสำหรับใครชอบสายลุยสายเดินทางนะคะท่องเที่ยวตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ตัวขับ 4 นะมีเกียร์ 4 wheel ให้นะคะปรับเปลี่ยนโหมดขับ 2 ขับ 4 ได้สำหรับตัวนี้ นี่ค่ะ นะคะรถมือเดียวนะรถมือเดียวสภาพสวยงามคันนี้ประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะสนใจคันนี้นะผ่อน 15,000 เหมือนกันค่ะตัว 2.8 รุ่น V เครื่องยนต์ดีเซลขับ 4 นะคะ คันนี้นะใครสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ Fortuner 2.8 ตัว V Sigma 4 ค่ะรถปี 2018.19 ไมล์ 90,000 สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 1.9 นะคะรถสีดำนะเป็นตัว 1.9 Dynamic นะคะ รถปี 2019 ค่ะเลขไมล์ 150,000 โล 799,000 บาท ได้เป็นตัวพิเศษนะคะคันนี้ได้เป็น 1.9 Dynamic สีดำนะตัวกระจังหน้าสำหรับตัว Dynamic ก็จะเป็นลมดำอย่างนี้เลยสวยๆค่ะพี่ ล้อแม็กก็เป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะขอบ 18 ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆนะแล้วก็ สภาพภายในให้ชมกัน เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะรถผ่านการดูแลโดยศูนย์อีซูซุทุกระยะ นี่ค่ะ สภาพดีเลยนะรถสวยๆคันนี้นะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะรถใช้งานแค่มือเดียวไม่ช้ำไม่หลายมือไม่หลายใจแน่นอนสำหรับรถตัวนี้นี่มีจอกลางให้ค่ะนะจอกลาง จบๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 1.9 Dynamic สีดำ นี่ค่ะ ป้ายทะเบียน 1787 กรุงเทพได้ป้ายนี้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่บริษัทเรานะคะคัดเกรดคุณภาพตัวรถเข้ามานะคะลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนนะสนใจคันนี้นะคะก็ติดต่อโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ แล้วมาดูอีกคันหนึ่งกันค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะเข้ามาใหม่พิเศษสุดๆเลยกับ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 3,000 นะคะตัว 3.0 Duonic นะรถปี 2020 เลขไมล์ 40,000 โลนะไมล์น้อยมากๆคันนี้ไมล์ 40,000 สภาพสวยค่ะนะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้สีดำนะคะสนใจคันนี้นะ839,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะคะรถมือเดียวป้ายแดงได้ไมล์น้อยนะคันนี้ได้ความสดไมล์ 40,000 โลเท่านั้นเอง นี่ค่ะ ดูภายในนะคะให้ชมกันแบบไวๆ นี่เลยภายในดำนอกดำในค่ะนะคะรถสวยๆนะตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะคะเบาะหนังคูแม็กเบาะปรับไฟฟ้านะคะนี่สภาพดี นี่ค่ะนะคะผ่อนประมาณ 14,000 นะผ่อนสบายๆรายได้ 30,000 ซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะสำหรับรถคันนี้ นี่เลย นะคะเห็นไหมเอ่ยสำหรับตัวนี้นะรถปี 2020 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะไมล์น้อยนะคันนี้ได้รถไมล์น้อยไมล์แท้ค่ะนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ book service ศูนย์ครบถ้วนรถ Isuzu Mu X 3.0 ใครสนใจนะคะตัวนี้นะ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะนะคะแล้วอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Fortuner เข้ามาใหม่ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.4 ตัว V รถปี 19 นะคะไมล์แสนกลางๆนะแต่ราคา 849,000 บาทนะคะไมล์แสนกลางๆราคานี้ราคาเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าผ่อนอยู่ที่ 15,000 บาทผ่อนถูกๆเลยนะคะตัวรถสีดำที่เป็นตัวท็อป 2.4 นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างแล้วก็รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคันนี้นะ นี่ค่ะ สนใจคันนี้นะคะก็สอบถามกันมาได้ สอบถามกันได้เลย รถมือเดียวป้ายแดงค่ะพี่ผ่อนอยู่ 15,000 16,000 ผ่อนสบายๆนะคะผ่อนไม่เกินนี้ นี่ค่ะนะคะสำหรับรถตัวนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 15,000 เผื่อ FC ท่านใดสนใจนะคะก็มาเลือกชมมาลองขับกันได้ สำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu Mu X สีดำนะรถปี 2020 เป็นตัว 1.9 Duonic ค่ะนะคะราคา 799,000 บาทเลขไมล์แค่ 50,000 โลนะมีให้เลือก 2 คันไมล์ 50,000 นี่คันนี้แล้วคันนี้ฝาแฝดนะคะเข้ามาพร้อมกัน สวยๆเลยค่ะพี่ตัวรถปี 2020 นะเลขไมล์คันนี้ 46,000 อีกคันหนึ่งไมล์ 50,000 นี่ค่ะดูชมสภาพภายใน รถไม่ช้ำค่ะพี่นะคะรถไม่ช้ำนะรับประกันนะคะเรามี warranty ให้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่ book service ศูนย์ครบ นะคะแล้วก็เรื่องตรวจสภาพนี่เรามีการตรวจ station ให้นะคะทั้งหมดเกือบ300รายการทั่วรถรอบคัน นี่ค่ะ เอาไปใช้งานได้ตอบโจทย์แน่นอนนะ รถคันนี้นะเผื่อใครท่านใดสนใจนี่ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพเนียนเลย นะ สภาพสวยๆแล้วก็คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ 50,000 โล คันนี้ไมล์แค่ 50,000 โลค่ะพี่กับ Isuzu mux เครื่องยนต์ 1.9 Dynamic ค่ะ รถปี 2020 อีกเช่นเคยนะคะ แล้วคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะตัวนี้ไม่หนักมาก รายได้ 30,000 อีกเช่นเคย ซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วม ไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะสำหรับรถตัวนี้จ้ะ นี่สภาพภายใน ดูเลยค่ะพี่นะคะ สภาพภายในดูเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวปลดระวางนะคะ รถหน่วยงานที่เข้าศูนย์ดูแลทุกระยะนะคะ สภาพตัวรถถือว่าสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอน 1.9 ได้ความประหยัดน้ำมันค่ะพี่นะ ได้ความประหยัดน้ำมันเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะขนของได้เยอะ จุคนได้เยอะนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดขนอะไรที่มันหนักๆเกินไปเนี่ย ก็อาจจะมีอืดบ้างกินน้ำมันบ้างนะคะ หรือถ้าใครมีครอบครัวหลายๆท่านเดินทางไกลๆ นี่เลยพี่ 3.0 อีกคันหนึ่ง คันนี้ Isuzu mux สีเทาดำค่ะพี่ เครื่องยนต์ 3.0 รถปี 18.19 ราคา 789,000 บาท เป็นตัว 1.9 Navi นะคะ รถสีเทาดำนะ สีสวยๆ หายากมากๆ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ พร้อมกับตัว Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถมือเดียวป้ายแดง ไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย ชมภายในกันนะคะสำหรับภายใน นี่เลยจ้ะพี่ภายในลูกค้าดูเลย สวยๆค่ะนะคะกลิ่นหอมมากๆภายในพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control paddle shift มีมาให้แล้วในตัว 3.0 นะคะเบาะหนังสีดำมีจอกลางให้นะคะ มีจอกลางให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมคะ ใช้งานได้ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานสำหรับรถตัวนี้นะคะ นี่เลย ไฟท้ายก็สวยๆนะโฉมนี้ก็เป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีนะคะ เป็นรถที่ขายดีอีกโฉมหนึ่งนะ น่าใช้งานสำหรับรถคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้ Fortuner ไมล์ 60,000 Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.4 ตัว V ปี 19 นะคะ ปี 19.20 คันนี้ 929,000 บาท รถคันนี้บอกก่อนว่าสภาพเข้ามากริบมากๆค่ะพี่รถไม่มีชนหนักนะคะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างสภาพสวยมากๆ รถสีขาวมุกนะ ไม่มีชนหนัก ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ลูกค้าสามารถโทรมาหาเอมมี่ ขอดูตัวสำเนาเล่มรถเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ นี่สภาพภายใน แล้วเลขไมล์พี่ดู 60,000 โลจริง ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นรถคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันอีกเช่นเคยค่ะ ดอกเบี้ย 2.49% ทุกอาชีพ ขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตการผ่อนที่ดีก็รับดอกเบี้ย 2.49 ไปใช้งานกันได้เลย นี่ค่ะ สีขาวคันนี้สวยๆเลยจ้ะพี่นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 อยู่เช่นเคยค่ะ Isuzu mux เครื่องยนต์ 1.9 749,000 บาทนะคันนี้นะ 749,000 บาทนะคะ รถสภาพสวยงามมากๆนะคะ รถปี 19 1.9 นะคะ DVD นี่สวยๆเลย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000แล้วก็คันนี้ Fortuner 2.4 ตัว V นะคะ คันนี้ 859,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาท อีกเช่นเคยนะคะ รถสวยสภาพใหม่กริบเลยคันนี้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ สภาพสวยนี่ภายนอกภายใน คลิปนี้นะคะ ก็รีวิวรถประมาณเกือบ10 คันนะคะ 10 คัน 12 คันนะคะ เผื่อใครท่านใดชอบคันไหน ก็สอบถามเอมมี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชม ส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้ดูนะคะ เผื่อใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับก็มาได้เลยที่มินบุรีเสรีไทย หาเอมมี่ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 096 725 2736 เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตคลิปให้ชมอีกเช่นเคยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ